จริงๆเราเน้นทั้งหมดแหละครับหมายถึงว่าคือเราก็ต้องแบบว่าดูแลตั้งแต่แบบว่าส่วนที่เล็กที่สุดอาหารการนอนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือส่วนอื่นๆเราก็ดูสมมติว่าอย่างหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมว่าสิ่งที่จะช่วยเราได้ก็เป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญแหละถ้าเกิดว่าเราไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญว่าเราควรจะทำอะไรบ้างหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผู้เชี่ยวชาญก็จะแนะนำมาก็เรียกว่ามันจะเป็น best version ของเราเองครับแล้วก็จะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดในตัวเราเองนั่นแหละ
แสดงว่าคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญคือสำคัญมากในการแนะนำเนาะในการดูแลตัวเองถูกไหม
ใช่ ใช่ครับก็เรียกว่าค่อนข้างสำคัญมาก
อ่า
อย่างเวลาเราตั้งแต่เข้าวงการมามีแต่คนอยากถามว่าอยากหล่อเหมือนเจมส์จิต้องทำยังไงเราต้องแนะนำเขายังไงบ้าง
อยากลองเหมือนเจมส์จิ
อยากหน้าเหมือนเจมส์จิ เราก็ต้องเคยหน้าเราต้องเคยเป็น reference อยู่นะ
ก็ ถ้าหล่อเหมือนผมหมดก็ผมก็ไม่มีงานแล้วนะ แต่ว่า เราก็สามารถหน้าตาดีได้แบบเป็น way ของตัวเองไง ก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แต่ก็เดี๋ยวหล่อไปผมไม่มีงานครับ
จริงๆมันมีที่ผ่านมามีคนมาถามว่าอยากลองเหมือนพี่เจมส์
เจมส์ทำไงดี
ยื่น reference เราแบบจมูกแบบนี้อะไรอย่างงี้ไหม
เออ
จริงๆก็มีคนมาถามครับแล้วก็ถามว่าแบบทำนู่นทำนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าไม่คือเราไม่ได้ทำแต่ว่าเราก็แบบแค่แบบว่าดูแลตัวเองแล้วก็รักษาผิวหน้า
เราอยากแนะนำเขายังไงบ้างถ้าเขาเอาเราหน้าเราไปเป็นเล็บ
จริงๆก็ได้ก็ยินดีแหละถ้าเกิดว่าชอบแบบว่าส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เอาหมดเลยเหรอครับ
เอาหมดทั้งหน้าเราเลย
เออเขาอยากหล่อเหมือนเจมส์จิไง
หมดเลยเหรอ
หมดเลยเออ
ครับก็ลองปรึกษากันดู
ไปถึงปรึกษาคุณหมอใช่ไหม
<laughs> ครับปรึกษาคุณหมอดูครับ
หมอดูหมอดู
ไม่ใช่คุณหมอดูนะหมายถึงว่าลองปรึกษาคุณหมอครับลองปรึกษาคุณหมอเอา
แต่ก็ยินดีอะเนาะถ้าเขาแบบว่าเอ้ยมีคนแบบชอบหน้าเราอะไรเงี้ย
มีเราเป็นไอดอล
คือจริงๆอ่ะก็แบบดีใจแหละที่แบบว่าหลายๆคนเอาแบบเป็น reference อะไรเงี้ยคือจริงๆผมก็แอบแบบว่าเห็นมันผ่านบ้างอะไรเงี้ยมีทั้งแบบหน้าจมูกตาคิ้วแบบปากฟันอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างก็คือก็ดีใจที่แบบว่าเอออย่างน้อยเราก็แบบมีหน้าตาบางอันที่ มีคนชอบ
แล้วจริงๆเราอยากหน้าเหมือนคนอื่นบ้างไหม
ผมนะครับ
หมายถึงว่าเออว่าคนอื่นเขาอยากหน้าเหมือนเราไงเราถ้าเราต้องเลือกเล็บได้ สมมติไปเกาหลีหรือว่าไปไหนทำศัลยกรรมหน้าอย่างเงี้ย
จริงๆ เออยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยแต่ได้แป๊บๆก็จริงๆผมชอบหน้าแบบหน้าแบบพี่โออ่ะ
หน้าแบบใครนะ
แบบพี่โอ
หน้าแบบนาริโอนะ
พี่โอแบบ ภาพอะไรแบบว่าเออดูเด็กตลอดเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาไม่บอกครับเขาบอกเป็นเคล็ดลับ
เอาแสดงว่าเขาก็อุ๊บอิบเหมือนกันเหรอ
ไม่คิดครับ ยอมไม่ได้ถาม
แต่จริงๆอะหลายคนจะมองว่าพระเอกรุ่นเนี้ยรุ่นเจมส์รุ่นพี่โออะไรเงี้ยหน้าเด็ก
สตาร์
ผ่าน
เออ
ไว้
ไปเท่าไหร่ก็หน้าเหมือนเดิม
กินอะไรกินอะไรทำไมมันสตาร์ทอย่างนี้ไว้
เออ หน้าไม่เปลี่ยน
ไม่รู้เลยครับ
เออ
ก็กินเหมือนแบบปกตินี่แหละแต่ว่าเออแต่ว่าก็แปลกอยู่ที่แบบว่าดูเหมือนแบบหน้าสตาร์ฟไว้เพราะว่าเราก็แบบพอเรามีงานรวมๆกันอะไรเงี้ยคือเราก็จะพูดถึงแบบว่าความหลังอะไรเงี้ยแหละแล้วเราก็เอารูปมาแบบดูอะไรเงี้ยมันก็ เหมือนกับเป็นพัฒนาการแหละแต่มันก็จะดูแค่โตขึ้นแต่อาจจะแบบยังดูแบบยังดูใช้ได้อยู่
แล้วเจมส์คิดว่าใครพัฒนาการมาไกลสุด เวลาเจอกันอ่ะ
เวลาเจอรุ่นรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ย
เออ
คือมันมีชื่ออยู่แล้วแหละแต่ว่าผมก็ไม่กล้าบอกหรอก
พี่เกสเหรอ
อ่ะผมให้ทาย
เออ
ผมไม่ได้พูดไงประเด็น
อ่าอ่าอ่า
ใครอะชื่อในใจชื่อในใจแอบกระซิบหน่อย
แต่ ว่าคือพี่เกสตอนเนี้ยคือเขาก็ดูเด็กลง
เออ
สังเกตว่าคือตั้งแต่เขาแบบหลังๆมาเนี่ยในรูปเขาในไอจีเขาก็ตัดผมทรงผมสั้นดูแบบ
อ่า
เออ
ดูเด็กอ่ะใช่ไหมเออมันดูเท่เลยของเขาอ่ะ
หรือว่าจริง
เขาทำเล็บเจลด้วยนะ
เขาเป็น GELBOYS เหรอ
ทำเล็บเจลมีทำเล็บเจล
เออเจลบอยนะ
พี่เกสเป็น GELBOY แล้วเหรอ
ๆใช่เขาทันทุกยุค
ติด NC แล้วตอนนี้
เขาอยากเป็น Gen Z เออ
สุดยอดเลยพี่ชายผม
หรือจริงๆพี่เกสเขามีแฟนก็เลยทำให้เด็กลง
อุ้ย
อุ้ยเธออย่ามีพิรุธ
พิรุธมาก
เออ
ไม่ทราบจริงๆเลย
พิรุธไหมอันนี้พิรุธไหม
ไม่ทราบจริงๆครับไม่ทราบจริง
เออ ไม่ทราบจริงๆเออ
จริงๆเคยถามเขาไหมว่าพี่เกสกดดันไหมเวลาคนเจอเขาชอบถามพี่เกสมีแฟนยัง
ๆผม อ๋อไม่เคยถามเรื่องนี้ครับเพราะว่าผมรู้ว่าเขาก็ไม่ได้กดดันอะไรอยู่แล้ว
เพราะว่า
อ่า
เขาสบายสบาย
เพราะว่าคนเป็นห่วงพี่เกดไง
ผมเป็นห่วงพี่เกสเหรอครับไม่ทราบ
เออ อยากให้พี่เกดเป็นคนดูแล
ไม่ทราบจริงๆครับ
แล้วเรา
ดูทำไมแป๊บนึงดูเจมส์เหมือนอยากจะพูดอะไรแต่ไม่พูด
เออ
ดูมีความลับ
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
เออแล้วเราแอบบอกพี่ชายไหมเอ้ยแบบ สักนิดนึงน่ะอะไรเงี้ย มีใครมาดูแลบ้างอะไรเงี้ยหรือจริงๆแล้วเขามีอยู่แล้ว
ไม่ทราบเลยครับเรื่องนี้
ไม่
แล้วเราอยากให้เขามีไหม
เออ
ไม่ทราบเลยครับ
อันนี้คือไม่หลุดเลยครับ
อันนี้ไม่ทราบหรือไม่หลุด
เออไม่หลุดเลยครับอันเนี้ยเออ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของเขาแหละแล้วก็แบบว่าเขาคงแบบ happy ในการแบบว่าใช้ชีวิตเลย
อ๋อก็คือเขารอวันเปิดตัวทีเดียวใช่ไหม
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ได้อะไรเลยวันเนี้ย
เราแอบเชียร์ป่ะเราแอบเชียร์ป่ะ
ไม่ทราบ ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ใช่หมายถึงแอบเชียร์พี่เขามีความ
แอบเชียร์พี่
อ๋ออ๋อ
รักไม่ได้แต่แอบเชียร์พี่เขาเปิดตัวแฟน
เขา
จริงๆผมก็แอบเชียร์เขาแหละก็แบบว่าก็คือแต่ก็แล้วแต่เขาอะไรเงี้ย
แล้วคนนี้เชียร์ไหม
ครับ ไม่ทราบจริงๆเลยครับ
มีสติมากอ่ะเออ ก็คือแล้วแต่เนาะแล้วแต่พี่เกดเนาะเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
แต่แล้วแต่เขาแหละ ใช่เพราะว่าผมว่ามันก็เป็นแบบเป็นไลฟ์สไตล์เป็นสไตล์เขาอะไรเงี้ย ก็น่ารักดีน่ารักดีผมว่าก็เฟี้ยวอยู่
มาถึงเรื่องเราบ้าง
เจมส์
ครับ
ล่าสุดเจอน้อง
น้อง
แอบิเกล
เกลเพื่อนเกลเพื่อนเก
อ๋อ
อี
ล
เพื่อนเกลครับ
กรอบที่ฟิตเนสเออคนก็แบบชมความน่ารักอะไรเงี้ยเราไปออกกำลังกายหรือเราไปเล่นกับน้อง
คือเราออกกำลังกายแค่ชั่วโมงเดียวครับแต่ว่าเราเล่นประมาณครึ่งวัน
เออ
คือจริงๆแล้วก็แบบมีโอกาสแบบว่าเจอแป๊บๆตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันนั้นแบบว่า มีเวลาว่างพอดีก็เลยแบบไปเล่นกับน้องเกลตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนเกลหรือยังนะ
เออ
แต่ต้องไปถามเกลก่อนว่าเป็นเพื่อนเกล
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเล่นกับเกลจะเหมือนเล่นฟิตเนสไปในตัวถ้าได้อุ้มถ้าได้ยังไงเออ
<laughs> แต่ว่าก็ใช่ครับเพราะตอนนี้เริ่มตัวน่ารักมาก
เกลเขามีเรียกชื่อเราหรือยังจำชื่อเราได้ยัง
เหมือนจะมีคนแบบว่าพูดกรอกๆหูไว้แล้วครับแต่ไม่รู้จำได้เปล่าครับ
เออแต่ออร่าได้อยู่นะอยู่กับเด็กแล้วออร่าได้อยู่นะ
น่ารักใช่ไหมครับ
เออ
เป็น daddy
อบอุ่น
เป็น daddy ได้อยู่เออ
เป็นแบบนี้
เออ
ลุงทรงแบบต้องมีแล้วล่ะ
ครับ
<laughs> เออ
ยังเห็นภาพตัวเองนะคะตอนเป็นคุณพ่ออะไรแบบนี้ ตอนเวลาอยู่กับเด็ก
คือเรียกว่าผมมาจริงๆอะเป็นคนที่แบบว่าชอบเด็กมากแบบว่า
อ่า
รักเด็กชอบอยู่กับเด็กชอบเล่นชอบใช้เวลา
อ่า
ลักษณะประมาณนั้นแล้วก็แบบว่าเราก็เลยแบบว่าพอเจอแบบเด็กไม่ว่าจะแบบว่าใน
วัยไหน
ยุคไหนวัยไหนอะไรเงี้ยที่ทุกคนเห็นมาอะไรเงี้ยก็แบบว่าค่อนข้างแบบชื่นชอบ
อ่า
ไปซ้อมมาเป็นไงบ้างพี่เจมส์ไปเจอไปเลี้ยงมาเรารู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
สู้ได้อยู่ครับสู้ได้อยู่ สู้ได้อยู่
เออแต่ใจเรานี่คือยังณตอนนี้คือไหวไหมคะถ้าจะมีเลย
ถ้ามีเลยอะผมว่าณตอนนี้น่าจะยัง
น่าจะยัง
จริงๆผมว่าคุยกับเขาเรื่อยๆแหละครับ
อ่า
แล้วก็คุยแผนกันอยู่ว่ายังไงแต่ว่าณตอนนี้ก็
อ่า
อยาก
อ่าคือยังอยากแบบว่าทำงานก่อน
จริงๆก็มีทำงานด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ครับประมาณนั้น
ยังไง อ่า
เหมือนตอนเจอเกล พี่โฟมเขาก็ไปด้วยใช่ไหม
คือพี่พงษ์เขาเจอเกลมากกว่าผม
อ๋อ
เพราะว่าเขาไปบ่อยแล้วเขาก็เจอตลอดอะไรเงี้ย
เออ
ใช่คือข้างรักมากคือชอบแล้วก็แบบว่าไอ้ตัว ของโลกของเล่นอะไรเงี้ยครับก็ซื้อไปให้
เออ
อ่า
ไอ้ที่เห็นไหมเนี่ยเขาซื้อไปให้อะไรเงี้ย
เออ
ซื้อไปเต็มหมดเลยครับ
คือถ้าให้เทียบแล้วโฟมน่าจะโดนตกมากกว่า
แต่ว่าคือผมก็โดนตบจริง
เออ
ไม่มาพูดเพ้อเพ้อใส่เราไหมทำพันนา
เออว่าแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มี
เอออยากมีอยากมีอะไรอย่างงี้
อ๋อยังครับยังครับ
อ๋ออยาก
เห็นเกลแล้วอยากมีลูกสาวไหมคะเอออยากมีลูกสาวแบบน่ารักแบบนี้ไหมเออ
ทำให้เราอยากมีลูกสาวแบบนี้ไหม
จริงๆผมชอบลูกสาวคือจริงๆมันได้หมดเลยครับทั้งลูกชายลูกสาว คือน่ารักหมดแบบชอบหมด
อ่า อ่า
ชอบหมดทั้งคู่
เอา รอลุ้นเนาะในอนาคตต่อไป
เดี๋ยวเราลุ้นกันครับ
ปีนี้เนอะ
ปีนี้ไหม
ปีนี้ไม่ทราบเลยครับไม่ใช่ไม่ใช่
ปี ปี
ยังไม่ใช่ครับ
ปีหน้าละ
ก็
ปีนี้ไม่ทราบ
กัน
ติดอันนั้นเรื่องของอันนั้นของพี่เกสคนละคนครับ
เลย
ปีหน้าละกันเนาะ
ปีหน้ายังไม่ทราบครับ
เออไม่เขาคงรู้เออ
โอเค
จ้าเจ
นี่ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
มิเซอร์จ้า
ับ
ขอบคุณครับ
อาเจมส์ภาพนี้เอามีอินเสิร์ตหนึ่งนะคะ
insert ก่อนนะ ตายแล้วฉันยังไม่ได้ถ่ายเลยแล้วหัวใจเขาแล้วแต่ก็มีนะ
เจมส์ฝั่งนี้ด้วยนะ อาเจมส์ภาพนี้
พี่เบิร์ดมองสองด้าน
ห้องก่อนนะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม
เจมส์พี่อ่ะ ทำหน้าสดใสหน่อย
สดใส
เออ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 
เจมบอกสดใสแล้ว
เออเออเออ
เออไม่เจลบอยมากเออ
เจ็บตรงนี้
เอาเต้นได้ด้วยเหรอ
เวอร์ชันไหนเวอร์ชันไหน
ไม่รู้ไม่ได้
อ่ะพี่เจมส์ก็นี้
รู้แค่เวอร์ชันแรก
อ่ะก็นี้กันนะอันนี้สาม
ไม่นัดกับพี่เกไปทำเล็บมา
เออเดี๋ยวไปทำกันดีกว่า
เราต้องทำนะเพราะพี่เกไปมาแล้ว
เออเต้นได้ไหม เอาเต้นได้ไหม
โอเค
เลิกกัน
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเต เปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยไหม
เดี๋ยวไปซ้อมมาก่อน
พี่เจมส์ขออนุญาตตรงนี้ก่อน
กล้องกลางกล้องกลาง
เอาทีวีก่อนทีวีก่อน
กล้องพี่ยุ้ยอ่ะ
ทีวีก่อนทีวีก่อน
วันนี้ส่ง
ไปแล้วนะไปกลับ
โอเคพี่เจมส์มาจ้า
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตหนึ่งรูป ขออนุญาตหนึ่งรูปครับผมเมื่อกี้มันเงามันลง เดี๋ยวผมพร้อมหนึ่งสอง